สวัสดีค่ะ พี่ๆป สาม คลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิชาการงานอาชีพนะคะ วิชาการงานอาชีพ ทีนี้เราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สามใช่ไหมคะ หลังจากที่เราเรียนจบทุกหน่วยแล้ว หนึ่งถึงหก นะกับครูกับครูแจงใช่ไหมคะ ทีนี้ วันนี้ครูตาจะมาทบทวนบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ชื่อเรื่องว่าหนูทำความสะอาดใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยถ้าเราไม่ทำความสะอาด จะเป็นยังไงคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดบ้าน ไม่ทำความสะอาดห้องเรียน จะส่งผลยังไงคะ จะน่าอยู่ไหมคะ ห้องเรียนของเรา บ้านของเราจะน่าอยู่ไหมคะ ถ้าห้องเรียนหรือว่าบ้านของเรามีมีสภาพเหมือนรูปเหมือนเหมือนในรูปภาพที่คุณครูกำลังโชว์อยู่ น่าอยู่ไหมคะ ไม่น่าอยู่ใช่ไหมคะ เราถึงต้องทำไมคะ ต้องทำความสะอาดบ้านใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูหลักการในการทำความสะอาด กันบ้าง หลักการในการทำความสะอาดบ้านแล้วก็ห้องเรียนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ เก็บของใช้นะคะให้เข้าที่ เก็บของใช้ให้เป็นระเบียบเข้าที่ใช่ไหมคะ ใส่กล่องหรือว่าใส่ลังที่มีฝาปิดเพื่อทำไมคะ กันฝุ่นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดห้องนะคะ จากที่สูงลงมาที่ต่ำอย่างเช่น กวาดเพดานก่อนใช่ไหมคะ กวาดหยากไย่ตามเพดาน ตามหน้าต่าง แล้วก็ตามโต๊ะหรือว่าตามตู้ใช่ไหมคะ แล้วก็สุดท้ายค่อยมากวาดพื้นถูพื้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นทำอะไรต่อคะ เหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้ก็คือทำความสะอาดจากที่สูงลงมาที่ต่ำกวาดเสร็จให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็มาทำความสะอาดจากด้านในแล้วค่อยออกมาด้านนอก อย่างเช่น ถ้าเป็นในห้องเรียนของเราก็คือ ทำความสะอาดในห้องเรียนจาก กวาดเพดาน กวาดทุกอย่างในห้องเรียนออกมาข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยไปถู ถูจากข้างในเสร็จแล้วก็ออกมาถูข้างนอก กวาดข้างนอกใช่ไหมคะ พอทำอะไรเสร็จแล้วสุดท้ายมาที่ภาพนี้ทำอะไรเสร็จแล้วก็คือ เราก็จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหมดใช่ไหมคะ จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหมดแล้วก็ล้างมือล้างเท้าให้สะอาด หรือทางที่ดีเลยก็คือ หลังจากที่เราทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็คือไปอาบน้ำทำความสะอาดชำระล้างร่างกายให้สะอาดไปเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยู่ที่ห้องเรียนก็คือล้างมือล้างเท้าให้สะอาด เข้าห้องเรียนได้เลยใช่ไหมคะ อันนี้คือหลักการทำความสะอาดบ้านแล้วก็ห้องเรียน อ่ะถ้าเรารู้หลักการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนไปแล้วทบทวนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เพื่อรื้อฟื้นความจำทีนี้คุณครูจะถามคำถามบ้างนะคะ คำถามก็คือ หนึ่ง ในแต่ละวันนะคะ หลังจากที่เราเรียนออนไลน์เสร็จแล้วมีเวลาว่าง เราสามารถช่วยงานบ้านพ่อแม่ได้อย่างไรบ้าง เด็กๆลองตอบมานะคะ ว่าเด็กๆสามารถช่วยงานบ้านพ่อแม่ได้อย่างไรบ้าง ส่วนข้อที่สอง เด็กๆมีหน้าที่หลักในการทำงานบ้านในบ้านเนี่ยมีไหมคะ แล้วมีมีหน้าที่หลักในการทำอะไรบ้าง อย่างเช่น มีหน้าที่ล้างจาน หรือมีหน้าที่ทิ้งขยะ เด็กๆมีหน้าที่มีหน้าที่หลักในการทำงานบ้านบ้างไหมคะ ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว เรามีหน้าที่อะไรบ้าง หรือมีหรือไม่มีลองตอบมานะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคำตอบมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ